โอ้โห
เอ้าตบมือ
ครับอาจารย์ผมก็ได้ครับ
นายนี่กล้าจริงๆเลยนะ นายนี่กล้าจริงๆเลยนะ
ไม่ได้ มันไม่ยอม มันไม่ยอมลง
หักคอมันเลยแบม
ไอ้แบม มันแพงนะ
อ๋อโดน
กูเนี่ย
เอ้ย
นี่เป็นไงล่ะ
ไปอีกทีดิ เป็นสีเขียวมองไม่เห็น โอเค ฟลิป สวัสดีครับ พบกับ ไอ ที บี ยู ยู เช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการบังคับโดรนเบื้องต้นกันครับ ครับ ในส่วนของการบังคับโดรนเบื้องต้นนั้น ก็จะพูดถึงอยู่ สี่ กระบวนท่าหลักๆก่อน นั่นก็คือ Pitch Roll Throttle และก็ Yaw ในส่วนของ Pitch นั้นก็คือการโยกคันโยกทางขวามือของรีโมทคอนโทรล เพื่อที่จะบังคับโดรน ให้เดินทางไปข้างหน้าหรือเดินทางถอยหลังครับ
มันมีโหมด landing two hand ด้วย ใช่ปะ
Roll ก็คือการบังคับคันโยกทางขวามือ ของรีโมทคอนโทรล ไปทางด้านซ้าย หรือไปทางด้านขวา เพื่อที่จะบังคับโดรนให้บินไปทางซ้ายมือ หรือให้บินไปทางขวามือครับ Throttle ก็คือการบังคับคันโยกทางซ้ายมือของรีโมทคอนโทรล โยกขึ้นหรือโยกลง เพื่อที่จะบังคับโดรนให้บินสูงขึ้น หรือบินต่ำลงครับ
เอาลงเลยนะครับ
Yaw คือการบังคับคันโยกทางซ้ายมือของรีโมทคอนโทรล โยกไปทางซ้ายหรือโยกไปทางขวา เพื่อที่จะบังคับโดรน ให้หมุนไปทางซ้ายมือ หรือให้หมุนไปทางขวามือ ครับ ก็นับว่าครบถ้วนนะครับสำหรับ สี่ กระบวนท่าเริ่มต้นของการบังคับโดรน ได้แก่ Pitch Roll Throttle และก็ Yaw ครับในบทเรียนถัดไปเราก็จะมาติดตั้งซอฟต์แวร์ที่จะใช้ในการบิน ก่อนที่จะลงสู่สนามบินจริงๆกันนะครับ สำหรับการทดสอบครั้งนี้เราก็จะใช้เครื่องบินแบบ สี่ใบพัดนะครับของ Tello ถ้าเรามองจากด้านข้างของตัวโดรนนะครับ ก็จะเห็นพอร์ต ยู เอส บี ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วถ้าเกิดพลิกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น สวิตช์สำหรับปิดเปิดตัวโดรนนั่นเอง สำหรับการติดตั้งโปรแกรมก็เข้าไปใน Play Store ค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tello ตัว Tello ก็จะเป็นไอคอนสีดำตัวนี้นะครับ กดติดตั้ง โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เปิดตัวโปรแกรม นะครับเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะเจอหน้าจอลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อตกลงในการใช้โปรแกรม เราก็ติ๊ก ไปที่ checkbox เพื่อที่จะยอมรับนะครับ จากนั้นก็กด accept เพื่อที่จะยอมรับ อ่ามันก็จะ สอบถามเราว่าอนุญาตให้เข้าถึงสิ่งต่างๆ ทรัพยากรที่อยู่ใน โทรศัพท์ของเราหรือเปล่า เราก็กดอนุญาต ครับหลังจากที่เราเปิดแอปพลิเคชันตัว Tello ขึ้นมานะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Tello ก็จะพยายามที่จะสแกนหาตัวสัญญาณ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากตัวโดรนนะครับ ซึ่งตัวโดรนเนี่ยเมื่อเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาลักษณะเดียวกับ Hotspot ในที่นี้มันก็จะใช้ เอส เอส ไอ ดี เป็น Tello ขีด เอ็กซ์ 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 ซึ่ง เอ็กซ์ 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 ตัวนี้นะครับก็จะหมายถึงว่า เป็นตัวระบุตัวโดรนกรณีที่มีตัวโดรนหลายตัวอยู่ในรัศมีของ Wi-Fi เดียวกันนะครับ ตัวเลข เอ็กซ์ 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 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแยกว่าสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้มาจากโดรนตัวไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดปุ่ม Connect ดูนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะสแกนหาตัว Wi-Fi ในที่นี้นะครับก็จะเป็น Wi-Fi ที่มี เอส เอส ไอ ดี เป็น Tello ขีดห้าเก้า เอฟ เอฟ ดี ศูนย์ ครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อ กับตัว Wi-Fi ที่ปล่อยมาจากตัวโดรนนะครับ โอเค ตอนนี้ตัว Wi-Fi ของผมเชื่อมต่อกับโดรนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน Tello นะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้ ตัวโดรนก็พร้อมที่จะ ใช้งานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องที่ติดมากับตัวโดรนครับเป็นกล้องขนาด High Def นะครับ ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยในการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ นำตัว โดรน Tello ตัวนี้ครับ ไปทดลองบินดูนะครับ ไปกันเลย แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ